สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนกิจกรรมเรื่องอะไรคะลูก เทคโนโลยีอวกาศมีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันเทคโนโลยีอวกาศวันนี้ที่เราจะเรียนมีอะไรบ้างคะ 1ดาวเทียม 2ยานอวกาศ 3สถานีอวกาศ 4และ 5ยานขนส่งอวกาศนะคะ เทคโนโลยีอวกาศของเราวันนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันมาดูนะคะ จุดประสงค์ของเราวันนี้ ระบุเทคโนโลยีอวกาศว่ามีอะไรบ้างนะคะ และอธิบายการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศค่ะ เทคโนโลยีอวกาศอันแรกนะคะ ก็คือดาวเทียม เป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่บรรจุเครื่องมือต่างๆ เพื่อขนส่งนะคะ ขึ้นไปโคจรรอบโลกนะคะ ดาวเทียมเราจะส่งดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลก เทคโนโลยีอวกาศนะคะ อย่างที่สองก็คือจรวด จรวดจะเป็นพาหนะที่อาศัยแรงผลักดันของไอเสียที่มีต่อหัวจรวดในการพุ่งไปข้างหน้า โดยใช้การเผาผลาญเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์นะคะของจรวดเอง และใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ จรวดใช้แล้วคือจบเลยนะคะ ใช้แล้วใช้ซ้ำไม่ได้นะคะ ใช้ได้แค่ครั้งเดียว 3 ยานอวกาศ เป็นพาหนะที่ออกไปนอกโลกพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ โดยอาจจะมีหรือไม่มีมนุษย์ขึ้นไปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นยานอวกาศ 4 ยานขนส่งอวกาศ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเขาเป็นพาหนะที่ออกแบบมาเพื่อบินไปในอวกาศแบบใช้ได้หลายครั้ง จรวดใช้ได้ครั้งเดียว แต่ยานขนส่งอวกาศเนี่ยใช้ได้หลายครั้งนะคะลักษณะของยานขนส่งอวกาศจะมีหลายลักษณะนะคะ สถานีอวกาศค่ะ เช่นสถานีอวกาศ ISS นะคะ เป็นสถานีที่ทำการทดลองที่ไม่สามารถทำบนโลกได้นะคะ การทดลองไหนที่ทำบนโลกไม่ได้ เราจะต้องนำการทดลองนั้นไปทำที่สถานีอวกาศนะคะ ต่อไปประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศค่ะ ประโยชน์ของดาวเทียม ดาวเทียมมีประโยชน์อะไรบ้างคะลูก ใครพอจะรู้บ้างดาวเทียมที่โคจรรอบโลกมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ใช้ในการพยากรณ์อากาศหนึ่งมีอะไรอีกคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารค่ะ หามาจากไหนลูกข้อมูลอยู่หน้าไหนคะ 232 ค่ะ เปิดหน้า 232 ค่ะลูกหาข้อมูล 232 ค่ะ ประโยชน์ของดาวเทียม เอามีอีกไหมลูก ประโยชน์ของดาวเทียมข้อต่อไป กำหนดตำแหน่ง ปักหมุดนะคะ สั่งของ สั่ง ไลน์แมน ปักหมุดเลยว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะคะ มาส่งที่บ้านด้วยนะคะ มาจากประโยชน์ของดาวเทียม มีอะไรอีกลูกประโยชน์ของดาวเทียม สำรวจทรัพยากรค่ะ มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องหาข้อมูลต่อไปนะคะ ไปดูประโยชน์ของดาวเทียมนะคะ ที่คุณครูเนี่ยหามาให้นักเรียนนะคะ ก็จะมีพยากรณ์อากาศนะคะ สำรวจทรัพยากร การป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติ การสื่อสาร แล้วก็ดาราศาสตร์นะคะ สื่อสารมีอะไรบ้าง โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้ในการสื่อสารเราต้องใช้ประโยชน์จากดาวเทียม โลกของเรานะคะ จะมีเสาสัญญาณ ส่งสัญญาณขึ้นไปที่ดาวเทียมนะคะ แล้วก็จะส่งสัญญาณกลับมาที่โลกนะคะ นอกจากนี้ดาวเทียมยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมายค่ะ ประโยชน์ของจรวด จรวดจะนำดาวเทียมนะคะ ยานอวกาศนะคะ หรืออุปกรณ์ประเภทต่างๆนะคะ ขึ้นสู่อวกาศนั่นเอง ประโยชน์ของยานอวกาศนะคะ ทำหน้าที่สำรวจและเก็บข้อมูลจากดาวต่างๆ เช่นดาวอังคาร ดวงอาทิตย์นะคะ ยานอวกาศเห็นไหม อันนี้มีมนุษย์ไหมลูก มีนะคะ เขาส่งมนุษย์ขึ้นไปนะคะ ยานอวกาศตามรูปภาพ เอ๊ะ เป็นประเทศอะไรเนาะ สหรัฐอเมริกา ดูจากไหนคะ ธงชาตินะคะ เมื่อกี้มีคนแอบบอกว่าตุรกีไม่ใช่ลูกนะคะ ประโยชน์ของยานขนส่งอวกาศ เป็นพาหนะนะคะ พาดาวเทียม ยานอวกาศ ยานขนส่งอวกาศ และสินค้าหรืออุปกรณ์ประเภทอื่นๆ ขึ้นสู่อวกาศ ประหยัดกว่าจรวด เพราะสามารถอะไรลูก นำกลับมาใช้ได้หลายครั้ง จรวดใช้ได้ครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นยานขนส่งอวกาศ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้งเลยนะคะ ต่อไปประโยชน์ของสถานีอวกาศนะคะ เป็นที่พักของมนุษย์อวกาศนะคะ เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปดาวเคราะห์อื่นๆ เป็นสถานีทำการค้นคว้าทดลองทางวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขา ได้แก่ ดาราศาสตร์ อุตุนิยมวิทยา วัสดุศาสตร์ ชีววิทยา เคมี และฟิสิกส์ เนื่องจากสถานีอวกาศอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถทำการทดลองหรือประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้ นะคะ จะต้อง ใช้สถานีอวกาศสำหรับการทดลองที่ไม่สามารถทำบนโลกได้นะคะ ก็จะไปทำที่สถานีอวกาศนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ กิจกรรมของเราเราจะให้นักเรียนนะคะทำ แผนผังความคิดนะคะ หรือ mind mapping นั่นเอง ตัวแทนกลุ่มกลุ่มละ1คนค่ะ มารับอุปกรณ์ไปค่ะ นักเรียนจะได้กระดาษฟุลสแกปนะคะ กลุ่มละ1แผ่นทางนี้ลูก ทางนี้ลูก นะคะ เอาหยิบมาให้ครูหยิบมาให้ครูก่อน น่ารักมาก กระดาษหนึ่งนะคะ แล้วก็สีหนึ่งวางเลยลูก โอเค ค่ะ เดี๋ยวให้สุภโชคก่อนลูก พุทธิดามา ค่ะสีด้วยลูก สุภโชคได้ยัง อ๋อได้สีแล้วค่ะ เอาสีไหมลูก กระดาษพอไหมลูก พอดีนะคะ โอเค นักเรียนได้รับกระดาษไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนบน ข้างบนเลยนะคะ กิจกรรมเรื่องเทคโนโลยีอวกาศมีอะไรบ้างนะคะ เขียนหัวข้อด้านบนสุดนะคะลูก หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแผนผังมโนทัศน์ นะคะ หรือ mind mapping ได้เลยค่ะ กลุ่มไหนจะเลือก ดาวเทียม โอเคนะคะ โต๊ะที่8 กลุ่มไหนจะเลือกยานอวกาศ โต๊ะ3 กับโต๊ะ7ค่ะ กลุ่มไหนเลือกสถานีอวกาศ โต๊ะที่1ค่ะ กลุ่มไหนเลือกจรวด โต๊ะ4กับโต๊ะ5ค่ะ กลุ่มไหนเลือกยานขนส่งอวกาศ โต๊ะ2กับโต๊ะ7โอเคค่ะลงมือปฏิบัติกิจกรรมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้แบ่ง เทคโนโลยีอวกาศนะคะทั้ง 5 อย่างให้นักเรียน 8 กลุ่มแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องหาข้อมูลนะคะ ประโยชน์ของเขา ใช้ดินสอนะคะ ร่างรูปก่อนก็ได้ลูก ดินสออย่างนะคะ แบ่งกันทำงานนะลูกช่วยกันเขียนนะคะ แบ่งกันเขียน แบ่งกันวาดภาพนะคะ แบ่งกันหาข้อมูล ข้อมูลสามารถหาข้อมูลได้ทาง หนังสือเรียนนะคะ หรือทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้นะคะ อนุญาตนะคะ ตอนนี้ มาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศที่นักเรียนได้ มอบหมายรับผิดชอบนะคะ วิจรวดอันนี้น่ารัก จรวดแบบนี้เลยใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ เขียนหัวข้อก่อนค่ะ ใช่ ก็วาดภาพจรวดตรงกลาง แล้วก็แตกออกมาเป็น ประโยชน์ ค่ะ ยานขนส่งอวกาศอยู่ตรงกลางเลยค่ะลูก แล้วก็แตกออกไปนะคะ
แต่มสี่นี่เหมือนเขาไม่สอบชีวะแล้วก็ได้สองค่ายละ เหมือนเขาไปสอบคณิตศาสตร์มั้งคณิตศาสตร์กับ ดาราศาสตร์มั้ง เขาถามว่าจะเป็นหมอหรือจะเป็นวิศวะ
ทดสอบค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มันมีสัญญาณแทรกเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะไปเดินดูนักเรียนนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ค่ะทดสอบโอเคค่ะ อันนี้ดาวเทียมใช่ไหมลูก ประโยชน์ของดาวเทียม ได้ กี่ข้อแล้วคะ ได้5ข้อในหนังสือเรียนนะคะ หาเพิ่ม ในอินเทอร์เน็ตลูกได้เพิ่มกี่ข้อ ใครเป็นคนหาเพิ่มคะ โอเค ใช่ค่ะ กระจายออกไป ชื่อค่ะ ชื่อเรื่อง ตัวหนึ่ง มอบหมายอะไรลูก ได้รับมอบหมายยังไงคะ สถานีอวกาศหาข้อมูลเลย สุภโชคหาข้อมูลเลยลูก แบ่งกัน สุภโชคหาข้อมูลนะคะ นี่ ประโยชน์ของเขาเห็นไหมลูก ประโยชน์ของเขา ประโยชน์เขามีอะไรบ้างคะลูก ถูกต้อง จะสร้างขึ้นเพื่อใช้กับงานทดลองและงานวิจัยที่ไม่สามารถทำบนโลกได้ ค่ะ อยู่หน้าไหนคะ 229 โอเค ค่ะ กลุ่มที่2นะคะ ยานขนส่งอวกาศค่ะ ประโยชน์ของยานขนส่งอวกาศมีอะไรบ้าง ใครตอบครูติ๊กได้บ้าง อังสนาค่ะ ขอสักข้อสิลูก ประโยชน์ของยานขนส่งอวกาศ
ใช้ขนส่งเกี่ยวกับของที่อยู่ในนอกโลกค่ะ
ใช้ขนส่งอะไรนะลูก อีกรอบใจเย็นๆ
ใช้ขนส่งสิ่งของในอวกาศค่ะ
ใช้ขนส่งสิ่งของบนโลก เอาไปไว้ที่ไหนนะลูก
ไปที่อวกาศค่ะ
อ๋อ เอาไปไว้นอกโลกใช่ไหมคะ โดยต้องใช้อะไรเป็นพาหนะ
ยานขนส่งอวกาศ
เขาขนส่งอะไรได้บ้างลูก โอเค เพื่อนช่วย
ของกิน
อ๋อขนส่งอาหารอ่ะน้ำทิพย์ขนส่งอะไรได้บ้างคะ นอกจากอาหารแล้ว
ของใช้ค่ะ
โอเคของใช้ กลุ่มต่อไปค่ะ ยานอวกาศ ค่ะ ประโยชน์ของยานอวกาศขอสักข้อค่ะตัวสาม
ใช้ สำรวจดาวเคราะห์ค่ะ
ใช้สำรวจดาวเคราะห์ค่ะ โต๊ะที่สี่ อะไรลูก จรวดอ๋อครูก็ว่าอยู่เอ๊ะอะไรยาวๆจรวดค่ะประโยชน์หนึ่งข้อค่ะใครจะตอบครูติ๊กดี
ใช้สำรวจดาวเคราะห์ค่ะ
ใช้สำรวจดาวเคราะห์นอกจากใช้สำรวจดาวเคราะห์แล้วจรวดยังใช้ทำอะไรได้อีกคะขออีกสักข้อสิ
นำดาวเทียม ยานอวกาศหรืออุปกรณ์ประเภทอื่นขึ้นสู่
อ่ะขออีกรอบใจเย็นๆลูก
นำดาวเทียม ยานอากาศ ยานอวกาศ หรืออุปกรณ์ประเภท อื่นขึ้นสู่อวกาศ
โอเค โต๊ะที่สี่ค่ะ จรวดเหมือนเพื่อนเลย จรวดใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ ขอหนึ่งข้อแตกต่างจากกลุ่มนั้น มีไหมมีไหมไม่มีถ้าไม่มีแตกต่างเดี๋ยวครูมาถามใหม่ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูนะคะหนึ่งข้อนะคะลูกให้เป็นการบ้าน ยานอวกาศค่ะประโยชน์ของยานอวกาศหนึ่งข้อค่ะ ค่ะ อ๋ออ่ะใครตอบ
การสำรวจค่ะ ศึกษาดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ แล้วก็วัตถุท้องฟ้าอื่นๆ
ค่ะสำรวจดาวเคราะห์ดวงจันทร์ ค่ะยานขนส่งอวกาศค่ะประโยชน์ของเขา
ที่พานำดาวเทียม ยานอวกาศขนส่งมนุษย์และสินค้าหรืออุปกรณ์ประเภทอื่นขึ้นสู่อวกาศ ประหยัดกว่าจรวดเพราะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้งครับ
เก่งมากครับ ช่วยกันหาข้อมูลครับ ไวกว่านี้ครับลูก กลุ่มอื่นได้2ข้อ3ข้อแล้วครับ กลุ่มนี้เพิ่งได้หัวข้อเองครับลูกนะคะ โต๊ะ8ค่ะ ดาวเทียม ขอประโยชน์ของดาวเทียมสัก2ข้อค่ะ ใครดี
ใช้เพื่อประโยชน์ในการพยากรณ์อากาศของโลกค่ะ แล้วก็ยังใช้ในการระบุตำแหน่งด้วย <laughs> ระบุตำแหน่งค่ะ
ค่ะ ระบุตำแหน่งของโลกนะคะ ระบุตำแหน่งต่างๆบนโลกใช่ไหมคะ ค่ะ เอ๊ะ ระบุตำแหน่งยังไงเนาะ อ่ะ ขอหนึ่งคน เศรษฐพงศ์ เราเคยระบุตำแหน่งของโลกไหมคะ
เคย
เวลาซื้อของระบุตำแหน่งยังไงลูก ปักอะไรนะ
ปักหมุดครับ
ปักหมุด หนูเคยซื้ออะไรบ้าง อ่ะ เล่าให้คุณติ๊กฟังสิ
แบบเวลาไปซื้อแบบว่าพวกร้านขายไม้แบตก็ต้องปักหมุดไปหาพวกร้านไม้แบตใน Google Map อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค จะซื้อไม้แบตนะคะ ก็ปักหมุดหาร้านที่ซื้อไม้แบตนะคะ ว่าในปราจีนเนี่ยมีร้านขายไม้แบตเนี่ยอยู่ไหนบ้างนะคะ อยู่ใกล้บ้านตรงไหนนะคะ ปักหมุดดูว่าร้านไหนใกล้บ้านนะคะ โอเค โอ้ยเก่งมากเลย